สวัสดีค่ะขนุนกมลจินตนะค่ะ วันนี้ทนไม่ไหวขอประเดิมคลิปแรก
พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย การออกมาของพี่น้องวันนี้มากันทั้งแผ่นดิน
ทั้งเจ็ดสิบล้านคนเลยเหรอ
มากันจากทุกจังหวัด
นับค่าหัวเขาไว้เหรอ ถึงได้รู้ว่ามาจากทุกจังหวัด
มาทุกภาคของประเทศ
จ้างรถไปรับด้วยหรือเปล่า ถึงได้รู้ว่ามาจากทุกภาค
มาเพื่อไล่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรออกจากตำแหน่ง
เดี๋ยวก่อนนะ จะไล่คนที่มาจากประชาชนที่ชนะการเลือกตั้ง อย่าเสือกไปประท้วงที่หน้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
จะต้องเป็นที่วันที่จารึกไว้ในประวัติศาสตร์
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ทั้งของประเทศไทยและของโลกว่าเป็นวันที่พลเมืองดีลุกขึ้นต่อสู้มีจำนวนมากที่สุดในโลก
เขาลงบันทึกในกินเนสบุ๊กแล้วเหรอ กรุณาอย่ามั่ว
โลกจะต้องยกย่องพี่น้องชาวไทยวันนี้ตลอดไป ลูกหลานชาวไทยในวันข้างหน้า
ลูกกูไม่ใช่ละ
จะได้เรียนรู้ว่าพ่อของมันแม่ของมันปู่ย่าตายายของมันน้าอาของมัน
ความหมายคือทั้งโคตรพ่อโคตรแม่ของกปปส
ได้ลุกขึ้นต่อสู้เพื่อแผ่นดินให้มันได้โตเป็นเสรีชน
ยังไม่ทันถึงรุ่นลูกรุ่นหลานที่จะได้เป็นเสรีชนเลยค่ะ ชาวสวนยางและชาวเทพาก็โดนลากเข้าลาบสิบเอ็ดเรียบร้อยแล้ว มึงยังไม่ออกมาแม้กระทั่งปกป้อง
เราออกมาชุมนุมกันวันนี้ว่าเราต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์และต้องเป็นประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขไม่ใช่แบบอื่น
แล้วมันเป็นแบบอื่นตอนไหนเหรอ อย่าโหน
เราต้องการยืนยันเจตนารมณ์ของเราว่าเราต้องการปฏิรูปประเทศไทย
ทำสำเร็จแล้วนะเนี่ย แม้แต่ตำรวจยังโดนปฏิรูปเลย
และต้องปฏิรูปประเทศไทยก่อนเลือกตั้งแต่เราต้องการการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรมไม่มีการซื้อเสียงไม่ให้พวกอัปปีเข้ามาเป็นใหญ่ในบ้านเมืองอีกต่อไป
เท่าที่ดิฉันจำได้ในคืนก่อนเลือกตั้งนะคะ หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าคืนหมาหอน มีพรรคอัปรีพรรคไหนก็ไม่รู้นะคะ มาซื้อเสียงหัวละ หนึ่งพัน บาทให้กับชาวบ้าน แต่ผลการเลือกตั้งออกมาก็ยังแพ้
ถ้าพวกมันบังอาจไม่ทำตามความเห็นของประชาชนส่วนใหญ่
พวกไหนเหรอที่ไม่เคารพเสียงส่วนใหญ่ที่แพ้แล้วออกมาเห่า
พวกมึงก็เลวพอๆกับระบอบทักษิณ
พูดไปส่องกระจกไปด้วยหรือเปล่าเนี่ยด่าตัวเองเต็มๆเลย
เพราะว่ายิ่งลักษณ์มันหน้าด้าน
เป็นผู้ชายด่าผู้หญิงด้วยเหรอ
มันไม่ยอมออกเลยดี
หน้าตุเมีย
ทั้งที่มันไม่มีความชอบธรรมทางกฎหมายและไม่มีความชอบธรรมทางการเมืองแล้ว
บุคคลที่ชนะการเลือกตั้งโดยระบอบประชาธิปไตย และได้เสียงจากประชาชนส่วนใหญ่คือบุคคลที่มีความชอบธรรมทางกฎหมายและมีสิทธิทางการเมืองซึ่งเขาก็เป็นนายกรัฐมนตรีที่ถูกต้องตามกฎหมาย อย่าโชว์โง่
ที่มันโกงเลือกตั้ง มันทุจริตเลือกตั้ง
มันก็ธรรมดาเสียงเห่าเสียงหอนเวลาแพ้การเลือกตั้งก็หาว่าคนชนะโกงการเลือกตั้ง
พอเขาจับได้ลงโทษยุบพรรคพวกมึงก็หน้าด้านเปลี่ยนพรรคใหม่
ถึงเขาจะโดนยุบพรรคอีกสิบครั้งและจะตั้งพรรคใหม่อีกสิบรอบเขาก็ยังชนะอยู่วันยังค่ำไม่เหมือนพรรคขี้แพ้อย่างพวกคุณ
สู้คดีอีกมึงก็แพ้อีกเขาก็ยุบพรรคมึงอีกให้เขาต้องลุกขึ้นมาเป็นล้านล้าน
ถึงล้านด้วยเหรอไม่ใช่แค่สองแสนเองเหรอ
สู้กันมาจนจะสิ้นปีอยู่แล้วทำทุกอย่างอย่างสันติสงบไม่ทำให้ชาติเสียหาย
เลยต้องใส่ถุงยาง
เพราะต้องทำโดยวิธีประชาชน
ในห้องน้ำ
ว่าประชาชนหลายล้านคนเหล่านี้ที่ลุกขึ้นมาทั้งประเทศ จะไม่ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียวสู้ให้มันตายไปหมดทั้งประเทศ
คุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ค่ะใกล้ตายกันทั้งประเทศละ
พี่น้องได้แสดงหัวใจอันยิ่งใหญ่ของพี่น้องทั้งหลายขอผมกราบพี่น้องสักทีนะครับ
ถ้ารักประชาชนจริงๆคุณต้องลงไปกราบตีนทุกตีนที่มาชุมนุมในวันนั้นนะคะไม่ใช่กราบบนเวทีสูงเหนือกระบาลเขา
แล้วเราจะสู้ร่วมกันต่อไป
อ๋อเหรอ แล้วมึงหายไปไหนเวลาที่ชาวเทพาและชาวสวนยางเขาเดือดร้อน ขนาดน้ำท่วมภาคใต้ ยังไม่เห็นหัวเลยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะคะพบกันใหม่ครั้งต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ